สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องลูกตาลนะคะ ช่องฟอร์ดลูกตาล Channel ค่ะ วันนี้ค่ะน้องตาลอยู่กับเจ้าตัว Everest Wildtrak นะคะ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ รุ่นใหม่นั่นเองค่ะของ Next Gen Ford ดุดันไม่เกรงใจใครค่ะ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะสีพิเศษนะคะ อีก หมื่นสองพัน ค่ะลูกค้าค่ะประมาณนี้นะคะ แต่เจ้าตัวนี้เป็นสีดำนะคะโฉมใหม่หน้าตาเป็นยังไง น้องตาลจะพาชมรอบคันค่ะว่า Everest Wildtrak เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ เริ่มแรกมาที่ฝากระโปรงด้านหน้านะคะคำว่า Wildtrak นะคะ เป็นอะคริลิกนะคะ สีกาไฟค่ะ ที่มาจากโรงงานนะคะลูกค้าค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กระจังหน้านะคะ สีกาไฟค่ะ เป็นสีเอ่อที่มาจากโรงงานนะคะ เป็นแล้วก็มีรังผึ้งกระจายความร้อนจากห้องเครื่องค่ะ แล้วก็จะมีกล้องหน้านะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ตัวข้างหน้านะคะก็จะมีเอ่อเรดาเอ่อเซนเซอร์ค่ะ แล้วก็ห่วงลากจูนนะคะ ด้านล่างค่ะ ไฟนะคะ ไฟ C-Clamp ค่ะ จุดเด่นของตัว Everest Next Gen นะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์ โปรเจคเตอร์ตัดหมอกนะคะ ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เขาจะเรียกไฟแล้วนะ อันนี้จะเป็นไฟ C-Clamp แอล อี ดี ตัวประมาณนี้นะคะ ด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นคิ้วนะคะ คิ้วล้อนะคะ สามคิ้วที่มาจากโรงงานนะคะ ล้อนะคะ แม็กยาง สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แม็กยางลายนี้เลย จะเป็นลายของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็น bi-turbo นะคะ จะเป็น สี่คูณสี่ นะคะ เอ่อ ร้อย สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ประมาณนี้ค่ะด้านนี้ค่ะลูกค้าคะมาเออด้านบนก่อนนะคะลูกค้าเออจะเป็นกระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างมีไฟนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วเวลาเปิดนะคะ ก็จะมีไฟเหมือนกันนะคะ อย่างนี้เลย โอเคค่ะ ด้านนี้ค่ะจะเป็นอะคริลิกคำว่า Wildtrak นะคะ ค่ะ พร้อมบันไดข้างนะคะ ที่มาจากโรงงานสามารถรับน้ำหนักได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจ Smart Keyless Entry นะคะ จะเปิดปิดโดยที่เราสอดมือเข้าไปล็อกปลดล็อกนะคะ ค่ะราวหลังคาค่ะราวหลังคาที่มาจากโรงงานค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมี panoramic moon panoramic moonroof นะคะค่ะลูกค้าค่ะ โอเค เดี๋ยวตาจะพาชมด้านในนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคค่ะอ่ะน้องตาจะพาชมด้านหลังนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างด้านหลังนะคะ เราจะมาตรงนี้นะคะจะเป็นไฟ signature ของของตัว Everest นะคะ ด้านหลังก็จะมีคำว่า Everest ซึ่งคงความความคงความเหมือนกับ Everest ให้อยู่นะคะ ก็คือตัวอะคริลิกตัวนี้นะคะค่ะ แล้วก็คำว่าอะคริลิก Wildtrak ด้วยมีทั้งสองอย่างเลยค่ะ แล้วก็จะสี่คูณสี่ตรงนี้ค่ะอะคริลิกค่ะ เซ็นเซอร์หลังนะคะ kick sensor เวลาเปิดปิดท้ายฝากระโปรงก็ยังมีเช่นเดิมค่ะค่ะ Adaptive Cruise Control ค่ะ เราจะมาชมด้านในกันนะคะว่าตัว Everest Wildtrak เนี่ยค่ะ ด้านในจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเอ่อด้านในนะคะคอนโซลด้านหน้าค่ะ จะตัดด้วยเส้นด้ายสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีคำว่า Everest ในด้านคอนโซลด้านหน้าค่ะ จอ สิบสอง นิ้วค่ะ แล้วก็ข้างล่างนะคะจะเป็นแท่น Wireless Charger ค่ะ นั่นแหละก็คือทางนี้นะคะ ที่เอกลักษณ์คือเกียร์ e-shifter นะคะ แล้วก็เกียร์ไฟฟ้า เออแล้วเบรกมือไฟฟ้าค่ะนะคะ แล้วก็ปุ่มขับสองขับสี่ที่เลื่อนได้นะคะ ปรับเปลี่ยนระบบโหมดนะคะ ว่าเราจะขึ้นเขาลงเขาลุยหิเลยลุยต่างๆนะคะ ลูกค้า ค่ะด้านเออเบาะนะคะ ก็จะมีคำว่า Wildtrak นะคะ เบาะหนัง แล้วก็ Wildtrak ตัวอักษร Wildtrak ที่เป็นสีเหลืองนะคะมาด้านนี้พวงมาลัยไฟฟ้าค่ะลูกค้าก็จะมี Adaptive Cruise Control ให้นะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ
แผงประตูแบบใหม่อะไรเงี้ย
แผงประตูจับแบบใหม่นะคะ ก็จะมีค่ะเปิดแบบนี้ค่ะ อันนี้คือ Panoramic Moonroof นะคะ ของเราจะเป็นหลังคาขนาดสอง สอง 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 สองด้านค่ะ ท่านใดนะคะ สนใจ Everest Wildtrak นะคะ ติดต่อน้องตาลมาที่ ศูนย์หกหนึ่งสี่สี่เก้าหนึ่งหกเก้าแปด นะคะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะคะ ติดต่อติดต่อสอบถามได้ตลอดนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกได้ค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ